คำถามแรกเขาถามว่า ผมสงสัยเป็ดไก่ขึ้น แต่หุ้นลง ไปดูงบขาดทุนทางสินทรัพย์ทางชีวภาพ มันคำนวณยังไงด้วย ทำไมบางปีมันสวิงเหลือเกิน เขาไม่ได้คำนวณจากพ่อแม่พันธุ์เหรอครับ ในจุดนี้เราไซฟอนเป็ดไก่ไปขายข้างนอก แล้วบอกว่าขาดทุนทางสินทรัพย์ชีวภาพได้ไหมครับ ดูมันมีจุดบอดเยอะเหลือเกิน
โอ้ก็เป็นคำถามคำถามที่น่าสนใจนะครับ คือเรื่องสินทรัพย์ทางชีวภาพเนี่ยเป็นการตีราคาตลาดครับเบิร์ต
อืม
คืออย่างนี้ <coughs> สมมติเนี่ยเราเราก็ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นพ่อแม่พันธุ์นะไม่ใช่นะครับ ก็คือชีวภาพแปลว่าสัตว์ที่มีชีวิตครับเบิร์ต สัตว์ที่มีชีวิต
อันนี้คือในงบใช่ไหม
ในงบมีเลยงบดุลเลยเบิร์ตพี่เคยดูแล้วเนี่ยดูพวก
อืม
<coughs> เนี่ยมีหมดแหละนะครับ คืออย่างนี้ คือ สัตว์มีชีวิตอ่ะมันก็ต้องเป็นเป็นเนี่ยไอ้เมื่อกี้แหละนะสินทรัพย์ทางชีวภาพประมาณนี้ซึ่งทีนี้ลองคิดดูว่าสมมติ <coughs> ตอนแรกเนี่ยนะครับเราสมมตินะเราเราเรา สมมติเราซื้อก่อนแล้วกันเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะ เราซื้อมาเนี่ยนะ ในราคาสิบบาท สิบบาทต่อตัวสมมติลูกเจี๊ยบไงสิบบาทนะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
<coughs> ลองเลี้ยงๆโตโตโตขึ้นมา มันก็ต้องมีการประเมินนะครับว่าตอนนี้แล้วราคาไอ้ไอ้ไก่ตัวนี้มันโตขึ้นมาแล้วนะแล้วราคาตลาดเนี่ยให้เท่าไหร่
อืม
จะให้ให้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็ <coughs> ต้อง mark ราคา mark to market พอราคามันลงเนี่ยก็ต้อง mark เหมือนกันราคามันขึ้นก็ต้อง mark เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
นั่นก็ <coughs> ก็แต่ถามคำถามที่ถามมาก็น่าสนใจนะครับว่า แล้วเขาเอาออกไปขายนอกตลาดได้ไหมนะครับ โอ้ เป็นคำถามที่เออว่ะน่าสนใจนะครับ เออ พอดีว่าส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แกะละเอียดนะเพราะว่าไม่ค่อยสนใจลงทุนเท่าไหร่ เออ เขาน่าจะมีการวัดจำนวนตัวที่ชัดเจนนะคิดว่าส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะต้องมีการวัดจำนวนตัวที่ชัดเจนนะ <coughs> นะครับเพราะ auditor จะเซ็นกันง่ายๆหรอนึกออกไหม auditor เป็นคนตรวจสอบแทนเราอะนะครับผมว่า
อืม
<coughs> แต่ว่าจะละเอียดแค่ไหนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจนักไม่ได้มั่นใจนักนะครับ แต่ก็เชื่อว่า
อืม
auditor เขาก็น่าจะทำหน้าที่ที่ของเขาได้ได้ได้ดีนะคิดว่านะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า auditor เนี่ย กำ <coughs> ลังเอา career ของตัวเองอะมามามาเซ็นไว้อะในงบอะนะครับเขาก็ต้องมีวิธีการวัดที่
อืม
<coughs> เป็น pattern เป็นระเบียบมาตรฐานอะไรเงี้ยผมคิดว่าเอ่อถ้าจะถามเนี่ย <coughs> อาจจะหาข้อมูลจาก เอ่อ เอ่อผู้สอบบัญชีนะครับหรือทางบริษัท <coughs> ผมว่าก็ได้ได้ประโยชน์ได้คำตอบที่ตรงกว่านะครับประมาณนั้น แต่ส่วนตัวคิดว่ามันก็น่าจะ
อืม
<coughs> มีระเบียบมาตรฐานของเขาอยู่แล้วแหละนะครับ
ถ้าเป็นพี่ พี่อยากรู้จะไปถามยังไง จะไปถามเขาตรง ๆ ว่า
พี่คิดว่าถ้าถามจะถามแบบนี้เบิร์ต
เออ
พี่คิดว่าคงไม่ถามบริษัท พี่คิดว่าคงจะหาเพื่อนที่ที่เป็นผู้สอบบัญชีถามมากกว่า
อืม
อ่ะเพราะเขาเป็นเป็นเป็น third party ไงใช่ป่ะ
อืม
เออ
<chuckles> จะไปถามว่า ถามบริษัทว่า มัน ไซฟอน ได้หรือเปล่าครับ <chuckles> มันก็ ดูยังไง ๆ อยู่
แต่พี่เชื่อว่าถามได้นะถ้าบริษัทเขาแบบก็นักลงทุนสงสงสัยอ่ะพี่ว่าก็ถามได้นะแต่ว่าแต่แต่ถ้ามุมมองพี่คิดว่า
<chuckles>
<coughs> ถาม auditor มันก็มันก็สบายใจกว่าใช่ไหม
อืม
เออเราไม่ต้องไปไปคิดต่อ <laughs> ใช่ไหมเราไม่ต้องคิดไปคิดต่อว่าคำตอบนี้กูต้องเชื่อไหมอะไรเงี้ยใช่ไหม
<laughs> อืม เออ จริง